ก็ มีบางคนก็โดนสารเคมี บางคนก็โดนอิฐนะครับ ถูกของแข็ง ขว้างทำร้าย
กลุ่มผู้ก่อเหตุวุ่นวายเนี่ยก็ยังคงชุมนุมต่อนะจนกระทั่งครบเวลา 30 นาทีนะเจ้าที่ตำรวจก็มีความจำเป็นต้องใช้กำลังเนี่ย ในการผลักดันเนี่ยผู้ชุมนุมออกและรักษาความสงบและเปิดเส้นทางการจราจรนะฮะ โดยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยยืนยันว่า ไม่ได้ใช้น้ำฉีดนะฮะไม่ได้ใช้แก๊สและไม่ใช้กระสุนยางครับ
รัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจช่วงนั้นจะดีเท่านั้น รัฐธรรมนูญที่ประชาธิปไตยแย่เท่าไหร่เศรษฐกิจมันจะแย่เท่านั้น
Monument where they vandalized the public property there. They scuffled with police, and then they carried out this violence against the police trying to make their way to the palace.
งานสังเคราะห์ยืนเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหน ทักษิณมาเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง 1 ขายฝัน ปลุกประชาชนว่าจะต้องแก้จนนะมุกเดิมสมัยไทยรักไทยเมื่อ10 กว่าปีก่อน 2 ทักษิณว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญก็รวยไม่ได้นะกลยุทธ์ของทักษิณนะมาปลุกเสร็จนั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่ามุ่งไปที่ไหนมุ่งไปที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะที่จะ <coughs> ทำการ มุ่งหน้า ล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นเรื่องม็อบ3กีบเนี่ยเขาตั้งฉายาเป็นม็อบ3กีบ ม็อบ3นิ้วนะฮะม็อบราษฎร <coughs> เยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกเปลี่ยนมากันเรื่อยๆถูกเย้ยกลายเป็นม็อบ3กีบกีบนะก็เป็นสัญลักษณ์ของสัตว์นะครับที่ถูกนำ มาเปรียบเลยเชิงการต่อต้าน นะฮะในเชิงปรากฏการณ์เราไปดูกันก่อนนะฮะว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เมื่อคืนก่อนที่ผ่านมาเกิดการปะทะกันเกิดขึ้น
ไม่มีคนไทยคนไหนไม่เสียภาษีแต่เสียรูปแบบไหน เขาไม่ได้เสียภาษีรายเงินได้เพราะเงินได้เขาไม่ถึงเขตถึงขีดเพราะฉะนั้นมันทุกคนเสียภาษีหมดแต่การทำ negative income tax เนี่ยก็คือการคืน ภาษีบางส่วนมันซึ่งมันอาจจะมากกว่าที่เขาเสียก็ได้แต่มันเป็นการทำให้ มนุษย์มีความเท่าเทียมกัน มนุษย์มีศักดิ์ศรี แล้ววัน การทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะตัดวงจรอุบาท ที่บอกว่าคุณเกิดมาจนลูกคุณก็คือลูกคนจนแล้วก็ต้องจนต่อไปรัฐธรรมนูญเนี่ย มันหมายถึงเศรษฐกิจครับ อยากจะให้เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญหมายถึงเศรษฐกิจ รัฐธรรมนูญที่ มีกระบวนการที่ทำให้ หลักนิติธรรม ถูกบังคับใช้อย่างเสมอภาค และเป็นธรรมนั้น จะทำให้ ทุกประเทศมีความเชื่อถือและเคารพเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย หลักนิติธรรมของเราไม่เป็นสากล เขาไม่เคารพเราหรอก เขาไม่เชื่อถือเรา เขาไม่เอาเงินมาไว้ที่ประเทศไทยหรือมาลงทุนในประเทศไทยหรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่า รัฐธรรมนูญนั้นมันเป็นแค่ เป็นเพียงกฎหมายเพื่อให้อำนาจและการปกครองเท่านั้น อันนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญเพื่อรัฐบาล มันไม่ใช่รัฐ รัฐธรรมนูญเพื่อรัฐ หรือเพื่อประเทศและคนไทยทั้งประเทศนั้น ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ มีหลักการของประชาธิปไตย และหลักนิติธรรมที่เป็นสากล มันถึงจะทำให้คน เชื่อถือประเทศ เมื่อเชื่อถือก็เศรษฐกิจต้องดีก็จะดี ไปนั่งไล่ดูเลยครับรัฐธรรมนูญที่มีประชาธิปไตยมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจช่วงนั้นจะดีเท่านั้น รัฐธรรมนูญที่ประชาธิปไตยแย่เท่าไหร่เศรษฐกิจมันจะแย่เท่านั้น
ก็ มีบางคนก็โดนสารเคมีบางคนก็โดนอิฐนะครับ ถูกของแข็งขว้างทำร้าย ก็ ถ้า อย่างไอ้ที่เป็นสารเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าอะไรเนี่ยหรือเป็นสีเนี่ยถ้าเมื่อกี้คุยกับคุณหมอว่าถ้าโดนกระจกตามันก็มีปัญหาจะเป็นสาหัสนะครับ แต่เรื่องอิฐเนี่ยโชคดีที่ว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยมีหมวกกันน็อกมีอุปกรณ์ป้องกันตัว แต่ถึงแม้จะป้องกันก็ยังเกิดอาการบาดเจ็บนะครับ แต่ก็คงก็ต้อง พักรักษาตัวกันอยู่ที่นี่จนกว่าจะ สภาพร่างกายจะดีขึ้นคงได้ออกไป
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีความจำเป็นเนี่ยในการตั้งแนวนะฮะเพื่อกำหนดอาณาเขตให้ทราบ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาถึงบริเวณดังกล่าวนะฮะ ก็มีกลุ่มบุคคลนะฮะที่อยู่ในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยขว้างปาสิ่งของไม่ว่าจะเป็นก้อนหินขวดน้ำนะฮะ วัตถุที่ก่อให้เกิดระเบิดนะฮะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตรวจสอบเป็นดินแรงดันต่ำนะฮะแล้วก็สิ่งของหลายๆอย่าง ทำให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้รับบาดเจ็บเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 23 นายนะฮะ ต่อมาเนี่ยหลังจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยบางส่วนได้ประกาศยุติการชุมนุม ก็ยังมีกลุ่มบุคคลเนี่ยชุมนุมต่อนะก่อความวุ่นวายนะฮะ แล้วก็ยังคงขว้างปาเนี่ยสิ่งของไม่ว่าจะเป็นหิน ขวดนะฮะวัตถุระเบิดเนี่ยใส่เจ้าที่ตำรวจนะฮะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้แจ้งเตือนนะฮะ ว่า ให้ แยกย้ายกันกลับบ้านนะฮะเพราะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องเปิดเส้นทางการจราจรนะฮะแล้วก็รักษาความสงบเรียบร้อยให้สถานการณ์ปกตินะฮะ กลุ่มผู้ก่อเหตุวุ่นวายเนี่ยก็ยังคงชุมนุมต่อนะฮะจนกระทั่งครบเวลา 30 นาทีนะฮะเจ้าที่ตำรวจก็มีความจำเป็นต้องใช้กำลังเนี่ย ในการผลักดันเนี่ยผู้ชุมนุมออกและรักษาความสงบและเปิดเส้นทางการจราจรนะฮะ โดยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยยืนยันว่า ไม่ได้ใช้น้ำฉีดนะฮะไม่ได้ใช้แก๊สและไม่ใช้กระสุนยางครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เหตุการณ์ก็สงบลงครับ ก็ไม่ทราบทางพี่น้องสื่อมวลชนมีอะไรจะสอบถามไหมครับ
These were just a few scenes of the violence that took place on the night of February 13th. This was the US-backed anti-government mobs in the streets of Bangkok. They started at Democracy Monument, where they vandalized the public property there. They scuffled with police, and then they carried out this violence against the police trying to make their way to the palace. This is a violent mob, and we're still going to have to listen to the opposition media here, like Khaosod English and Thai Enquirer, and also the Western media, the BBC, Reuters, AP, AFP, claim that these mobs are peaceful protests, when clearly they aren't. This is what they do every time they come out. Thailand needs to think about how mobs like this have evolved in Hong Kong, in Syria, in Egypt, in Libya, in Ukraine. And Thailand has to ask themselves if they are willing to tolerate another year of this, and if they're willing to tolerate the risk of this spiraling out of control like it has in other countries. This is a very serious ongoing problem. And I thought I would report on this because I know the Western media will not report on this.
ในเชิงงานวิเคราะห์เราคงเห็นนะฮะมีตำรวจได้รับบาดเจ็บถึง29นายบางส่วนกลับบ้านแล้วบางส่วนก็ยังอยู่ยังโรงพยาบาล ตำรวจยืนยันจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเต็มรูปแบบ และตำรวจบ่นหลายครั้งฮะที่ผ่านมาก็ ใจดีกับม็อบมากเกินไปคราวนี้ก็หนักก็ม็อบใช้ความรุนแรงก่อการร้ายคราวนี้ก่อวินาศกรรมและก่อการจลาจล ไปก่อเหตุบริเวณหน้าศาลอาญาบี้ทำการปล่อยตัวผู้ต้องหา นะครับแรมโบ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ก็ยืนยันว่าไม่มีการปล่อยตัวผู้ต้องหานะครับส่วนที่มีการกล่าวหาว่ามีการทำร้าย นะพยาบาลทำร้ายหมอปรากฏว่ามีการตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็นหมอไม่ได้เป็นพยาบาลและตำรวจจะดำเนินคดีกับคนเหล่านี้ทำการจับกุมไปแล้วทั้งหมด11รายที่สร้างสถานการณ์และก่อวินาศกรรมโดยเฉพาะการปาระเบิดใส่เจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก นะครับส่วนนางงามนะคนหนึ่งที่ปรากฏว่าโดนขับออกกองประกวดเนี่ยก็ไปโพสต์ข้อความบอกว่าตัวเองเป็นนางงามคนแรกที่โดนแก๊สน้ำตาปรากฏว่าตำรวจจัดหนักเลย นะฮะตำรวจก็จะออกหมายเรียก นะครับมาให้พบพนักงานสอบสวนมาให้ปากคำถ้าเกี่ยวข้องกับการชุมนุมแน่นอนหนีไม่พ้น ก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหากับนางงามดังกล่าวส่วนนะฮะกาดราษฎรปรากฏว่ามีคนถูกใช้ตะบองเนี่ยตี เข้าที่ท้องไปแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจ ปรากฏว่าเดี๋ยวโดนตำรวจแจ้งจับนะไปชุมนุมก่อการร้าย นะไปก่อวิศกรรมก่อการจาจล แล้วก็ปรากฏว่าโดนตำรวจสกัดและหนีมาได้ยังไปแจ้งความจับตำรวจอีก เหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นหน้าโรงพักนะปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะบุกเข้าไปยึดโรงพักนะฮะเกรงว่าจะมีการเผาโรงพักเกิดขึ้น ตำรวจก็อยู่ในเขตโรงพักก็ยิงปืนขึ้นฟ้ามีการกุข่าวนะว่ามีการยิงคนเข้าที่บริเวณหน้าท้อง นะครับแล้วก็มีคนตายหลายคนสรุปไม่มีคนตายนะครับเป็นการสร้างสถานการณ์ นะครับแล้วก็เป็นข่าวปลอมที่เกิดขึ้นซึ่งคราวนี้คงเป็นหน้าที่ของตำรวจ นะครับที่จะต้องดำเนินการกับคนเหล่านี้ นอกจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะเรายังมีการออกแถลงการณ์ของช่อก็บอกว่านะสนับสนุนม็อบตำรวจทำเกินไปตำรวจทำเกินเหตุนะเอาน้ำมันไปลาดบนกองเพลิงยิ่งเร่งปฏิกิริยาให้มากขึ้น นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะการเคลื่อนไหวตอนนี้ฝั่งรัฐบาลก็เตรียมพร้อมรับม็อบที่จะไปล้อมสภาผู้แทนราษฎรเริ่มรู้เข้าใจมากขึ้นแล้วในขณะที่ทักษิณชินวัตรก็โผล่ขึ้นมานะครับบอกว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้องโน่นนี่นั่น นะฮะและบอกว่าจะแก้จนทักษิณก็มาเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง ในเชิงงานสังเคราะห์เราคงเห็นต่างชาติโดยเฉพาะฝรั่งฮะประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่ากลุ่มผู้ชุมนุม นะครับหรือม็อบ3กีบเนี่ยเป็นผู้ก่อสถานการณ์นะฮะเป็นผู้สร้างสถานการณ์เป็นผู้ก่อเหตุจลาจลและก่อการร้ายเกิดขึ้น นักเขียนนะฮะของกลุ่มเขาเองเนี่ยก็ยังว่าเลยว่าตกลงเนี่ยจะไปเหมือนสลิมนะไปมาเนี่ยมาก่อการก่อวิศกรรมซะเอง ไปสร้างสถานการณ์เสียเองหัวหน้ากาด เสื้อแดงก็ออกมาแฉเองบอกว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะไม่มีมือที่3หรอกนะฮะมีไอ้พวกแกนนำเนี่ยเป็นคนสั่งการ นะครับสั่งการให้บุกสั่งการนับถอยหลังแล้วก็เกิดการก่อการร้ายเกิดการจลาจลเกิดขึ้นนะแล้วก็ปล่อยให้พวกผมอยู่ข้างหน้าอยู่ระหว่างการเจรจาอะไรประมาณนี้ก็ทำร้ายพวกผมไปด้วยพวกผมก็พลอยซวยไปด้วย นะเพราะอะไรเขาก็รู้กันดีในเชิงงานสังเคราะห์ว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากับแกนนำในขณะที่มีการเจรจาไปไปมามางานนี้โยนไปขี้กันไปโยนขี้กันมาหาว่า เป็นคนนอกไปไปมามาคนที่ก่อเหตุมีคลิปวิดีโอยุคปัจจุบันมีนิวมีเดียมีหลักฐานคลิปวิดีโอเป็นปรากฏว่าเป็นกาด ของกลุ่ม vivo เป็นผู้ก่อเหตุสร้างสถานการณ์และตำรวจทำการจับกุมผู้ต้องหาได้ถึง11รายนะครับนี่ก็คงจะเป็น ในเชิงงานสังเคราะห์คงเห็นชัดเจนนะเอาละ งานสังเคราะห์เราเห็นชัดชัดชัดเราเห็นปรากฏการณ์ทุกๆวัน งานสังเคราะห์ยืนเหมือนเดิมนะครับไม่ไปไหน ทักษิณมาเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง1ขายฝัน ปลุกประชาชนว่าจะต้องแก้จนนะมุกเดิมสมัยไทยรักไทยเมื่อ10กว่าปีก่อน2ทักษิณว่าจะต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญก็รวยไม่ได้ กลยุทธ์ของทักษิณนะมาปลุกเสร็จนั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่ามุ่งไปที่ไหนมุ่งไปที่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ การอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นปัจจัยสำคัญนะที่จะ <coughs> ทำการ มุ่งหน้า ล้มรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตอนนี้สิ่งที่เราได้เห็นเชิงปรากฏการณ์เราได้เห็นนะฮะงานสังเคราะห์ถ้าสังเคราะห์ให้ดีเราจะเห็นนะเห็นอะไรมาทราบไหมฮะ เขาเอาผ้าแดงซึ่งเป็นสีแดงเป็นสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยไปคลุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตอนแรกจะไปคลุมเขาบรรพตจะเป็นเสาหลักเมืองโดนเจ้าที่สกัด นะครับแล้วก็จะบุกไปที่ศาลอาญาไปก่อวิศกรรมสุดท้ายเกิดการปะทะและก่อวิศกรรมที่ศาลอาญาสุดท้ายเกมนี้กลายเป็นสงครามกลางเมืองการก่อการร้ายเกิดขึ้น นะมันเกิดอะไรขึ้นล่ะมันเกิดแบบนี้ที่ไหนบ้าง1มันเกิดที่กรุงเทพมหานครและ หุ้นส่วนอาจจะไม่ทราบเกิดพร้อมๆกันใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นหมายความว่าคนสั่งการมาจากคนคนเดียวกัน นะครับเหตุการณ์นี้ คุณส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนย้ำว่ามันจะเกิดก่อนการอภิปรายไม่วางใจเพราะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง ก่อนหน้านั้นมาชก บอกว่าธนาธรเป็นคนดีธนาธรออกมาก็เร่งเรื่องวัคซีนมาตรฐาน คราวนี้เข้ามาอีก ต้องแก้ธรรมนูญ ทำไมต้องแก้ธรรมนูญเพราะแก้ธรรมนูญปุ๊บจะต้องมีการขมวดท้ายว่าต้องมีการนิรโทษกรรมเขาก็หวังว่าจะได้เรื่องนิรโทษกรรมนะครับเพราะการแก้ธรรมนูญทุกครั้งขมวดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการนิรโทษกรรมทุกครั้งไปสังเกตไหม นะครับเขาก็เลยเร่งต้องแก้ธรรมนูญเพื่ออ้างประชาธิปไตยแต่ความจริงคือต้องการนิรโทษกรรมให้กับตนเองสังเกตไหมฮะหลักที่เขาทำนะครับแล้วก็ตอนนี้เขาเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ และสิ่งที่เราเห็น สีแดงมาละคนเสื้อแดง สัญลักษณ์เสื้อแดง หมอคนหนึ่งที่เข้าไปเนี่ยก็มาจากเพื่อไทย ก็ฝั่งพรรคเสื้อแดง เราเห็นชัดเจนขึ้นไหมฮะ มันเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของการเมือง นะครับมันเป็นเรื่องของอำนาจของคน นะครับในช่วงก่อนและก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจแกนนำม็อบไปไปมามาก็บอกว่าจะชุมนุมประท้วง จะประท้วง ทำการอภิปรายนอกสภา ในช่วงเวลาที่มีการอภิปรายในสภา หลักนี้กปปส.ก็เคยทำมาก่อนหลักนี้เสื้อเหลืองก็เคยทำมาก่อน ม็อบนอกสภาและม็อบในสภา แต่ประเด็นที่น่าสนใจในเชิงงานสังเคราะห์ คุณส่วนทราบไหมฮะ มีการขนคนเข้าไปกองอย่างกรุงเทพมหานคร นะเป็นม็อบที่เรียกว่ามัสมัชชาคนจนไปอยู่ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และม็อบอื่นๆไปอยู่ตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วไปอยู่ตามจุดต่างๆเรียบร้อยแล้วเพื่อมุ่งหน้าไปไหนมุ่งหน้าไปที่สภาผู้แทนราษฎร นั่นหมายความว่าฟันธงได้เลย ในระหว่างก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับและระหว่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะเกิดการจลาจลและการก่อการร้ายในกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นแน่นอน เป้าหมายต้องการล้มพลเอกประยุทธ์ และต้องการนิรโทษกรรมให้กับตนเองพรรคพวกและครอบครัว โดยอ้างการแก้ไขธรรมนูญนะครับโดยใช้กลยุทธ์กดดันแก้ไขมาตรา 112 นะครับแล้วก็เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จับตามองให้ดีแต่ฟันธง งานนี้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ชนะแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสี มาทา ให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงพื้นนี้ เบื้องหลังยังมี เรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปน อนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นพื้นธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสา นแผ่นดิน นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติปล่อยไตรรงค์โบกสะบัด อย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติไทยได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวล อนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นธงเหมือนเหมือนกัน เมื่อไรก็เมื่อนั้นสันติสุขจะคืนมา